สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่นะครับบอกเลยว่าบ้านหลังนี้คือสวยมากตกแต่งสไตล์ cozy minimal นะครับแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับห่างจากทะเลหาดจอมเทียนเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเองทุกคนได้บ้านสวยๆแล้วก็ยังสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาพักได้ด้วยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 8,900 บาทต่อ 12 ท่านนะครับพักได้สูงสุดถึง 12 ท่านเลย แล้วก็มีให้ถึง 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะทุกคนเป็นบ้าน 2 ชั้นนะครับบ้านหลังนี้นะครับมีชื่อว่า Sun&Zone poolvilla นะครับ นี่เลยทุกคนโซนหน้าบ้านนะครับจะเป็นสระว่ายน้ำขนาด7x3 เมตรนะครับพร้อมกับสไลเดอร์นะครับสระก็คือถือว่าโอเคเลยเหมาะกับสำหรับ 12 ท่านนะครับแล้วก็ยังมีเป็นห่วงยางแฟนซีก็คือมีให้ครบเลยนะแล้วก็ยังมีเป็นตัวพ็อปถ่ายรูปนะครับสลับมานั่งถ่ายรูปริมสระแบบนี้จะเป็นเซตปิกนิกนะครับเขาจะมีเป็นเซตขนมปังน่ารักน่ารักแบบนี้นี่เลยก็คือแบบสาวๆที่แบบ ชอบบ้าน feel แบบ cozy มาถ่ายรูปใส่บิกินี่ก็คือดีเลยบ้านหลังนี้ นี่เลยทุกคน feel เขาจะ feel แบบว่าเป็นเหมือนคาเฟ่นะครับทุกคนเป็นคาเฟ่สไตล์ cozy นะครับตรงนี้ก็คือสามารถนั่งถ่ายรูปได้นะครับสวยมากก็คือทุกมุมของบ้านบอกเลยว่าสวยทุกมุมเลยสามารถถ่ายรูปได้นะครับ นี่ทุกคนและตรงนี้นะครับห่วงยางแฟนซีก็คือเยอะมากแล้วก็เขามีเป็นสระเด็กให้ตรงนี้นะครับคือเด็กๆเล่นได้นะครับเสื้อชูชีพเขาก็มีให้ด้วยตรงนี้เขาก็ยังมีเป็น bean bag ให้2ตัวนะครับก็คือมานั่งมานอนเล่นตรงนี้ก็คือแบบบรรยากาศคือดีมากถ่ายรูปได้ด้วยยังไม่หมดนะตรงนี้เขาจะ feel แบบว่าเป็น feel แบบต้นไม้เป็นแบบร่มเงาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้ให้นั่งจิบกาแฟนั่งทานขนมตรงนี้ได้แล้วก็ดูคนเล่นน้ำไปบรรยากาศชิลๆนะครับแล้วก็ทางขึ้นสไลเดอร์ก็จะอยู่ด้านหลังเรานะครับก่อนขึ้นไปดูด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินของบ้านนะครับจะเป็นโซฟาให้แบบนี้แล้วก็มีชื่อบ้านนะครับ Sun&Zone poolvilla นะครับสไลเดอร์เขาตรงนี้นะครับก็จะยาวประมาณ 5 เมตรนะครับทุกคนด้านล่างก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะครับมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับบอกเลยเล่นน้ำสนุกแน่นอนแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย นี่ทุกคนบ้านเขานะครับจะเป็น2ชั้นนะครับก็จะเป็น white tone โทนสีขาวนะครับด้านบนก็จะเป็นโซนแบบสีขาวแบบนี้เลยคือสวยมากถ่ายรูปมุมนี้ก็คือสวยเลยหน้าบ้านตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับจอดรถในบ้านได้2คันนะครับแล้วก็ด้านนอกได้อีก2คันนะครับส่วนหน้าบ้านและที่สำคัญเขามีเตาปิ้งย่างหน้าบ้านให้แบบนี้เลย โอเคทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนตัวบ้านกันนะครับก็คือห้องนั่งเล่นเขาจะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะคะเปิดเข้ามาเราจะเจอกับโซนของโต๊ะพูลนะครับทุกคนนี่โต๊ะพูลนะครับก็จะใหม่ๆแบบนี้เลยก็จะเป็น feel แบบว่ามินิมอลนะครับติดกับโต๊ะพูลเขาจะมีเป็นโซนถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือเดินเข้ามาก็ยังมีถ่ายรูปนะทุกคนจะมีเป็นโคมไฟน่ารักแล้วก็มีโซฟานะครับเป็นมุม feel แบบคาเฟ่เลย บ้านนี้เขามีให้ถึง5ห้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะทุกคน ห้องน้ำส่วนกลางสามารถอาบน้ำได้มีแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็ฟังก์ชันในห้องน้ำก็คือมีให้ครบเลยเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีให้ โซนถัดมานะครับจะเป็นโซนครัวนะครับจะเป็นโซนครัวด้านในเขาจะเป็นเตาไฟฟ้าให้นะทุกคนจะเป็นเตาไฟฟ้ามีที่ดูดควันให้มีกระทะหม้อกระทะคือมีให้ครบเลยซิงค์ล้างจานหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนตู้เย็นใหญ่ๆก็มีให้แบบนี้ นี่เลยทุกคนตู้เย็นก็คือแบบใหญ่มาก ใส่ของได้เยอะเลยครับ นี่เลยทุกคนพวกหม้อกระทะก็คือจะอยู่ตู้นี้นะครับแล้วก็มีพวกถ้วยจานชามนะครับเขาก็มีให้ครบเลยตรงนี้ส่วนโซนนี้นะครับก็จะมีเป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆก็คือมีให้ครบเลยนะสามารถทำอาหารได้เลย ด้านหน้าโซนครัวนะครับตรงนี้เขาจะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็มีเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับนี่นะครับจะเป็นจัดเซตโต๊ะอาหารด้านในให้แบบนี้เคยแบบสวยมาก ส่วนห้องนั่งเล่นนะครับก็จะมีเป็นโซฟาให้แบบนี้เลยคือสามารถนั่งได้หลายคนแล้วก็ทีวีคือจอใหญ่มากทุกคนจอใหญ่เลยแล้วก็ยังมีเป็นตัวคาราโอเกะนะครับเขามีไมค์ให้2ตัวเป็นลำโพง JBL นะทุกคน นี่สามารถลองคาราโอเกะจัดปาร์ตี้ได้นะครับ โซนนี้เขาจะมีเป็นสวนด้านนอกนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นกระจกนะครับสวยมากมานั่งถ่ายรูปตรงนี้หรือว่าแบบยืน feel ถ่ายรูปแบบ mood ๆได้เลย ห้องนอนห้องที่1นะครับชั้นล่างนะครับเขามีให้1ห้องนอนแล้วก็เป็นห้องนอนติดกับสระว่ายน้ำนะครับเปิดเข้ามาจะเจอกับอ่างอาบน้ำนะครับทุกคนอ่างอาบน้ำตรงนี้แล้วก็ยังสามารถมองไปเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยเป็นเตียงขนาด5ฟุต1เตียงนะครับนอนได้2ท่านนะครับเตียงก็คือนุ่มมากแอร์ก็คือเย็นหลับสบายแน่นอนในห้องก็คือตกแต่งสวยสไตล์มินิมอลนะครับฟังก์ชันในห้องนะครับก็จะมีเป็นทีวีให้นะครับมีทีวีมีชั้นวางของโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็กระจกนะครับนี่ก็คือสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับแล้วก็ยังมีไดร์เป่าผมให้นะครับ และที่สำคัญบ้านหลังนี้นะครับเขามีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้องนะทุกคนเปิดเข้ามานะครับห้องน้ำฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็มีอ่างล้างมือมีกระจกแล้วก็มี rain shower ฝักบัวเครื่องน้ำอุ่นนะครับมีให้ครบเลยและที่สำคัญเขามีเป็นตัวเซตอุปกรณ์อาบน้ำให้ด้วยสบู่แชมพูนะครับไม่ต้องเตรียมมา ห้องน้ำทุกห้องนะครับก็จะมีเป็นฟังก์ชันมีเซตให้แบบนี้ทุกห้องเลยนะครับ ทุกคนต่อไปเราจะขึ้นไปชั้น2นะครับบันไดก็คืออยู่ข้างๆโต๊ะพูลเลย เรามาถึงชั้น2แล้วนะครับชั้น2เขาจะมีเป็นโซนนั่งเล่นอีกมุมนึงก็คือเป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกันนะครับด้านบนนะครับจะมีเป็นโคมไฟให้แบบนี้นั่งถ่ายรูปนั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับทุกคนอยู่ขวามือหลังจากขึ้นบันไดมานะทุกคนห้องนี้จะนอนได้3ท่านนะครับเป็นเตียง5ฟุต1เตียงแล้วก็ 3.5 ฟุต1เตียงนะครับฟังก์ชันในห้องก็คือมีทีวีให้แล้วก็ไดร์เป่าผมโต๊ะเครื่องแป้งก็มีให้ครบเขามีให้เหมือนกันทุกห้องเลยนะครับมาดูห้องน้ำห้องนี้กันครับทุกคนฟังก์ชันก็คือมีให้ครบแล้วก็เหมือนกันกับห้องที่แล้วเลยนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับสบู่แชมพูก็คือมีให้ ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่3นะครับอยู่ข้างกันเลยมีห้องน้ำให้ในตัวฟังก์ชันคือเหมือนกันนะครับก็คือมีให้ครบ ในห้องนี้ก็จะมีกระจกเต็มตัวให้แล้วก็เครื่องกรองอากาศเครื่องเล็กตรงนี้ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับมีทีวีให้นะครับทีวีมีให้ทุกห้องห้องนี้นอนได้3ท่านนะครับเป็นเตียงใหญ่1เตียงเตียงเล็ก1เตียงนะแสงสวยเหมาะกับการถ่ายรูปมากแล้วก็ยังมีเป็นไดร์เป่าผมโต๊ะเครื่องแป้งอะไรคือมีให้ครบเหมือนกันหมดเลย มาทุกคนมาดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันครับห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ที่มีให้ถึง2เตียงเป็นเตียง5ฟุตนะครับนอนได้ถึง4ท่านนะครับห้องนี้คือใหญ่มากมีทีวีมีฟังก์ชันให้ครบหมดเลยแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับก็จะมีให้เป็น2ตู้แบบนี้2ฝั่งแบบนี้นะครับเพราะว่าเขานอนหลายคนนะครับชั้นล่างสามารถวางของได้มีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ห้องน้ำในตัวเหมือนกันห้องน้ำฟังก์ชันครบนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเขารองรับได้ถึง12คนนะครับคือสูงสุด12คนนะครับไม่สามารถเสริมเตียงได้นะครับนี่เลยพิเศษของห้องนี้นะครับคือเขามีระเบียงนะครับสามารถเปิดกระจกออกมามองเห็นโซนด้านล่างโซนหน้าบ้านนะครับคือมองเห็นสระว่ายน้ำนะครับบรรยากาศก็คือดีมากๆทุกคนสามารถถ่ายรูปมุมนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมอื่นๆตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน ครับทุกคนสำหรับบ้าน Sun and Zone Poolvilla นะครับเป็นบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่สไตล์ cozy minimal นะครับบ้านหลังนี้บอกเลยว่าราคาคุ้มแล้วก็สามารถพักได้หลายคนเลย พักได้ถึง 12 ท่านนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับห่างจากหาดจอมเทียนเพียงแค่ 4 กิโลเมตร แล้วก็ยังสามารถพาน้องหมาน้องแมวเข้ามาพักได้ด้วย สิ่งที่จะได้จากบ้านนี้นะครับก็คือมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับคือมีให้หลายมุมมากนะครับบ้านเขาเป็น white tone แล้วก็โซนหน้าบ้านตรงนี้ก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์ให้รอบๆสระมีพื้นที่ให้นั่งเล่นทำกิจกรรมให้ถ่ายรูปทำ Content นะครับแล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นก็ยังติดกับสระว่ายน้ำนะครับในห้องนั่งเล่นมีโต๊ะพูลแล้วก็โซนห้องนั่งเล่นมีโซฟา มีทีวี สามารถร้องคาราโอเกะได้ แล้วก็ยังมีโซนครัวด้านในนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบครันเลย ในส่วนของห้องนอนนะครับชั้นล่างมีให้1ห้องนอนเป็นห้องนอนติดสระว่ายน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำไม่แช่แบบฟินๆด้วยนะ ส่วนด้านบนก็จะมีถึง3ห้องนอนนะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นห้องเตียงคู่นอนได้หลายคนเลยนะครับ 3-4 ท่านนะครับมีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้องฟังก์ชันในห้องก็มีให้ครบไดร์เป่าผมมีให้ทุกห้องเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้าน feel คาเฟ่สไตล์ cozy สวยๆแบบนี้นะครับอยากมาทำ Content มาถ่ายรูปนะครับเราแนะนำหลังนี้เลย Sun and Zone Pool Villa นะครับราคา 8,900 บาทต่อ 12 ท่านนะครับห่างจากทะเลเพียงแค่ 4 กิโลเมตร สำหรับใครที่ชอบบ้านนี้ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ด้วยครับเดี๋ยวบ้านหน้าพาไปดูบ้านสวยๆหลังไหนเดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน